ทีนี้ลูกเรานี่ออกจากบ้าน แรงไม่รู้ควังเราเคยอ่านให้มันมา พอนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราว่าก่อนนอนให้อ่านสามกุน และเป่าที่ฝ่ามือและลูบที่ตัว บางที่โรครายต่างๆไวรัสตับอักเสบนู่นนี่นั่นที่มาเกาะกินโยโรคเคล็ดโรคนู่นโรคนี้บางทีมันอาจจะให้ได้โดยบารอกัต ทีนี้เหมือนลูกหลานเราอ่านไม่เป็นเราก็เป่าให้ได้ล่ะในหลักอิสลาม นี่เราเป่าให้มันนะลูกมานอนลูกก้นลูกที่นอนนั่นเล่ให้เรียบร้อยแล้วก็เป่าให้ ลูบอ่านให้ ลูกเราก็เห็นว่าเอ๊ะป้าเราทำอยู่แบบนี้เป็นประจำป้าเราตามใครอะตามรอซูลุลลอฮ์ นี่ไง นี่ก่อนนอนเราพาห่มกันเราสื่อให้แต่ว่าคนหูเราก็ต้องอ่านให้ซ้ำคนเพราะท่านนบีได้สอนซอฮาบะห์ให้ทำประเภทแบบเนี้ย ซอฮาบะห์ก็เลยไม่มีปัญหามา ลูกรายไม่ค่อยมี อันนี้ก่อนนอนแล้วก็ นะไม่ไม่บวกในเรื่องของอายัดกุรซีไม่ได้บวกในเรื่องของตัสเบตีนะแต่อย่างน้อยนะบีบอกก่อนนอนนั้นอ่านสามคนและก่อนนอนก็คือบิสมิลลาห์ บิสมิกัลลอฮุมะอะฮยาวะอามูต แล้วก็นอนไป นี่พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์เพื่อเราเอาสิ่งอื่นออก เอาชิริกออกในบ้านของเราใส่ซุนนะห์เข้าไป ไม่มีซุนนะห์เลยไม่มีอัลกุรอานเลยไม่มีดุอาเลยเลยชิริกไม่เต็มอ่ะ ถึงบิดอาก็มาแล้ว <laughs> คำเต็มบ้านเต็มเมืองหรอกเลยพี่น้องกันซุนนะห์ไม่มี ที่กันซุนนะห์มากอะชิริกกันเล่นหมดอ่ะ แม้แต่ข้าวมัสยิดนะ ใช่ไหมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนว่า กุล อัลลอฮุมัฟตะฮ์อับวาบะเราะห์มะติ โอ้อัลลอฮ์เปิดประตู เมตตาของพระองค์ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ทีนี้ถ้าเราพาลูกพาหลานมา เราก็พาหลานมาห้ารอห์มัตรอห์มัตก็คือชื่อของนบีรอห์มัตก็คือนบี รอห์มัตพามาห้ารอห์มัต แทนที่เราตัดจัดโปรแกรมมาปิดนี้พาไปเที่ยวที่ไหนกันก่อนไปเที่ยวที่ไหนมาที่นี้ให้มา <laughs> ใช่ไหมมาห้ารอห์มัตก่อนเพราะถ้าที่นี้ห้างกันที่อื่น มีปัญหา ป้าพอในยุคสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันมีเด็กมาเยอะแยะที่มัสยิด ท่านไม่ได้รังเกียจ กับเด็กแม้แต่ในห้างปัจจุบันนี้เขาเอาใจเด็กมีของเล่นเต็มไปหมดเลยเด็กพอเข้าห้างนะไม่อยากจะรับบานบอกเขาเอาใจเด็ก ถึงเราพอเด็กมามัสยิดเราเกลียดเกลียดเด็ก มันก็ได้ของหมดเลยพี่น้องจีล่ะ ได้ของหมดเราไปในห้างเด็ก รับบานโรงเลยโรงออกจากห้างโรงเพราะอะไรเขาเอาใจเด็ก ไม่มีเสียงด่าไม่มีเสียงว่าไม่มีเสียงดูถูกเชิญเชิญเชิญเด็กก็ชอบใจไปอยู่ที่นั่นที่ลบมันโรงแต่พอมามัสยิดอ่ะต้องหลากกันเลยทีเดียวไม่มาอันนี้ไงมันใส่อย่างนั้น มันทำงานแผลเขาอยู่นั่น <laughs> พี่น้องนั่นคือยุทธศาสตร์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเหตุนี้เวลาเด็กมาที่มัสยิดที่มะดีนะห์นบีแบกเลย เด็กก็ชอบมามัสยิดพอมาอยู่กับนบีแล้วบายใจมันเด็กไปห้าง มันกาเฟสนั่นห่างกันกาเฟสนั่นแต่ใส่เด็กโฉบ ถึงเรามุสลิมเท่ๆแต่เด็ก เด็กมื่นอ่า เด็กไม่เข้าเคอยู่ในมุสลิมมุมิน อันนี้เราก็ต้องฟิกเกตนะพี่น้องนะเอาต่อไป